แต่เฮาหมดแดงมันไหนเฮา จับเบิ่งอยู่หม้องใด
ครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สแตนสิพาพี่น้องมาเลาะเอามิ้มสแตนมาเลาะหน่อไม้มื้อนั้นเนาะบ่ต้นเนาะสแตนเห็นไว้สองหังไป มาเบิ่งว่าสแตนสิเอาแบบใดพี่น้องพูนอยู่พุ่นสูงๆพุ่น
มาแล้ว แล้วอยู่สูง โอ้ย
แต่สแตนได้ไม่สาวมานำ
แต่บ่เอาบ่ถึง
สงสัยสิได้กระดุกกระดิกขึ้นไปปะ
พี่น้องจะเห็นน้ำอยู่บ่ ซูมมึงกันถึงบ่
เห็นบ่ นั่นมันถ้าถ้าไม่สาวสแตนสิเอาไม่สาวหมิ่นเอาแต่ว่า ถ้าไม่สาวถึงมันก็หมิ่นได้เพราะว่าเพิ่นอยู่นี่
เออ กล้องก็ยังบ่เห็น
หน่อย
มืดแฮงนี่อุปกรณ์เฮา อ่ะให้สแตนไปเหม็นมึง ถึงบ่
สแตนที่เป็นหนึ่งในเบอร์พี่น้อง
จะถึงบ่
เพิ่นเอาอันนั้นออกคุณ
ออกกี่บ่
สายน่ะ
ให้มันตกลงนี่เลย ไม่ต้องเอาออก เม่น ให้มันตกลงใส่กระสอบ มันจังสิบ่มุน
โอ้ไม่ได้จับ ไม่จับไม่สาวโดน
แล้วพี่น้อง อันนี้บ่แม่นแย่มดแดงเด้อพี่น้อง แย่หางมิ้มโลลมแฮง
แต่สิถึงที่ดอก ถึงนี่มันยังก็หน่อย ก็หาหมองเขา
โอ้ลมลม โอ้ยสูงอยู่ตัวนั้น อืม มาถึงบ่ได้อีกหน่อยเดียว มาถึงพี่น้อง อีกหน่อยเดียว
ต่อยไปถึงพี่น้องต้องใส่ระบบขึ้น เอาต้นให้บ่ต้นขึ้น ให้ พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
โอ้ มันแดงกัน
มันแดงเต็มเลย เห็นบ่พี่น้องคุณ เห็นบ่ต้นบ่คุณ เนี่ยเพิ่นจี เพิ่นสิเหม็น
ถึงเลยล่ะ
สิถึงแล้วล่ะบ่าวต้นเพิ่นขึ้นไปช่ำนี่เพิ่นก็แค่ยื่นออกไป หน่อยหนึ่งสิมินแล้วพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ถุงขาวๆ
ได้หรือเปล่า โอ้ขาดแล้ว
โอ้
เข้าแล้ว
เขาแล้วไป ใช่ละ เอามาทำมาเบิ่ง
เข้ากระสอบ ข้างแล้ว
ข้างแล้วพี่น้องข้างแล้ว
ยกแล้วพี่น้อง
เป๊ะ <laughs> ตกแล้วพี่น้อง โอ้บ่เป็นหยังตกใจ
ไปตอง
ไม่ต้อง พี่น้องห้างบักไง ว้าว มาต้นลงมาแล้วพี่น้อง นี่น้ำหวานมันตกอยู่นี่อ่ะ แม่ย่อยใส่หัวข่อย
น้ำหวานแตกอ่ะ
น้ำหวานหัก ได้แค่นี้
โอ้น้ำหวานแห้งบ่ต้นครั้งแรกเขาก็ได้ไม่ได้หัวน้ำพี่น้อง
ไม่ได้หัวน้ำมันสีห้างแล้ว
ให้ได้หน่อย หัวน้ำบ่ใหญ่ฮะ ไปเอาห้องที่สองพี่น้อง
ไปเบิ่งห้างพุ่นมา มันมาเห็นไม่เตะไงปะ เตะน้อยให้เตะไง
ห้างที่สองไป หอนห้างที่สองแล้วพี่น้องนี่ ทางนี้
ห้างสองนี่อยู่ต่ำไม่รู้จะมีน้ำหรือเปล่า เนียมบ่
บึ้งแล้วแม่คนแตกบึ้งบึ้ง สู้ขึ้นไปเถิง อืม อู้อู้อู้ มีอยู่พี่น้อง มีหางอยู่ โอ้แม่เขายังแตกบึ้นๆอยู่ นี่หัวน้ำบ่ มีอยู่ แม่เพิ่นยังออกบ่เบิดอยู่พี่น้อง ปัดก่อน งาออกนะ ว่าได้เอามีดมาตัด
โอ้โห
น้ำหวานห้างแล้วบอก
ห่างเหรอน้อง โอ้มาเห็ดพอสร้างโพด
โอ้ตกหรอตัวนี้
โอ้ตัวใหญ่เหรอ
น้ำหวานมันขาดเอาบ่
ขาดออกเครื่อง เป็นห้างเหรอ ให้หน่อยหนึ่งพี่น้อง <laughs> ให้กินหน่อยหนึ่ง
มันหลาแล้วเนาะ
เออ
ที่เขาเดือน เดือนหกแล้ว มันเอามีดมาตัด
ได้แค่นี้
น้ำหวานนี่มัน
นี่นี่ไง หน่อยหนึ่ง
หน่อยหนึ่งพี่น้อง
ชิมมั้ย
มันเป็นเซียนเอามิ่มพี่น้องมิ่นเอาเลย
อืม <laughs> สูตรชาวแตนหมิ่นเอาเลย
มิ่มหรือเผึ่ง
ถึงหรือมิ่มมั้ง เออมันตัวนี้คือตัวน้อยมันตัวนี้คือตัวใหญ่
มิ่มคนละพัน
บอก ให้ให้กว่าอหย่างก็แมงวัน
ทำไมเผึ่งวะ
อืม มิ่มเพิงบอก
อืม
มันเป็นเมเบิร์ดแล้ว เป็นโตเบิร์ดแล้ว อืมพ่อเป็นตัวหมดแล้ว ไม่เอาไปเลย
โอ้มันแก่บ่ละตัว
อืมแก่แล้วพี่น้องว่าแต่สิได้ นี่หัวมันเพิ่นเนาะเพิ่นแก่ไปแล้ว
นี่ว่าเพิ่นเจาะออกเนาะตัวนี้
อืม
น้ำบ่เอาไป มันแก่แล้ว
ว่าแต่บุแก่มาเห็นซ่าโพด ตัวนั้นได้น้ำหวานหน่อยหนึ่งครั้งแรกครั้งแรกว่าแต่สีบ่
เราห่างแล้ว
ได้น้ำหวาน ไข่ เป็นตัวอ่อน
ข้างนั้นก็ได้เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่นก็มากอ แม่เพิ่นอยู่นี่อยู่ ปล่อยเพิ่นซักกัน
ส่งให้นี่
ไปเอาพอทำนี่แหละพี่น้อง
อ่าได้สำนีพี่น้อง
เห็นไว้สองหาง
เห็นไหมสองห้ำสองห้าง เกี่ยมห้างซ้ำพี่น้องได้น้ำหวานหน่อยหนึ่งนี่ ได้เห็น เป็นลูกแล้ว
ห้างไงล่ะเพิ่นแก่แล้ว
แล้วตัวนั้นก็ยังมีไข่กำลังเล็กอยู่ตัวนั้นได้น้ำหวาน ก็บ่บ่เสียเที่ยวเนาะมาต้นเนาะ
ได้อยู่
เออก็ได้กินอยู่พี่น้อง คลิป คลิปหามิมกะฝากไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องสาวแตนก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปสาวแตนมาต้นนะจ้าคลิปนี้สาวแตนมาต้นกับกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ
ครับ